สวัสดีครับ Freedom gun thailand Channel ครับ เปลี่ยนชื่อช่องละ ก็ วันนี้เราเรามาคุยกันเรื่องอม มันมีข้อดีไปละของ ซิก พี สามหกห้า นะครับ คราวนี้มาคุยกันเรื่องข้อเสียบ้างของ ซิก พี สามหกห้า นะครับว่า มันมันไม่ดียังไงบ้างเลวร้ายแค่ไหนอะไรยังไงอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวผมเคลียร์อาวุธปืนก่อนนะครับปลดแมกกาซีน นะครับ สไลด์นะครับทิ้งแล้วก็ดูลูกในรังเพลิงนะครับ ว่าไม่มีลูกอยู่แน่ๆนะครับแล้วก็แมกกาซีนไม่มีนะครับตูดโบนะ อ่ะโอเคลั่นไกไปในทิศทางที่ปลอดภัยครับ อ่ะ เรามาเริ่มกันที่แมกกาซีนเลยนะครับ แมกกาซีนของ พี สามหกห้า เนี่ยพี่น้องเราสังเกตดูนะครับมันจะมีบอกแค่ ห้า สิบสองนะครับห้าสิบสองมันไม่เหมือนบางยี่ห้อ ที่ หลายๆยี่ห้อดีกว่าที่ที่มันจะมีบอกหมดเลยอะว่า กี่นัดกี่นัดอะไรแบบนั้นนะครับเวลาใส่ใส่ลูกไป อันนี้คือข้อแรกนะ แล้วก็ ข้อเสียของ ของแมกกาซีนคือของสตชเนี่ยสวัสดิการนะครับเขาเขาจะมีทำมาสองประเทศก็คืออิตาลีกับ กับอเมริกา ก็ มันก็จะงานมันก็จะต่างกันระหว่าง สองประเทศเนี่ย ผิวว่าน่าจะเหมือนกันเนื้อตัวเนื้อเหล็กน่าจะเหมือนกันแต่เป็นเหล็กแน่นอนนะครับน่าจะเหมือนกันแต่ว่าการทำมาเนี่ยการทำสีทำอะไรมาเนี่ยงานเก็บงานอะไรมันจะต่างกันนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่ง อ ของแมกกาซีนนะ อ่ะผมเปลี่ยนส้นให้ดู ผมเปลี่ยนส้นให้ดูเลยแล้วกันว่า ว่ามันยังไงอันนี้คือผมเปลี่ยนเป็น เป็น ส้นแต่งของที่จะใส่สำหรับวิลสันละอันนี้ผมเก็บส้นเดิมไว้นะครับ ของผมมันได้มาเป็นตัวอิตาลีนะ แต่ เดี๋ยวนะครับ อ่ะสมมติ อ่ะดูแมกกาซีนเดิมนะครับอิตาลีมันจะเสียอย่างหนึ่งคือตรงนี้มันจะหลวมพี่น้องเนี่ยจะหลวมเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันจะหลวมหลวมอย่างเงี้ยกล้องเห็นใช่ปะ มันจะหลวม เนี่ย แต่ว่ามันก็มีทางแก้ไขโดยการเอาเอาเอาเทปพันสายหรือว่าจะแก้ไขอะไรหลายๆคลิปที่ที่ที่เขามีบอกไปแล้วแล้วก็ผมก็เคยทำเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเรื่อง เรื่องแมกกาซีนหลวมนะครับอ่ะโอเคเก็บ เก็บอ่าผมเปลี่ยนกลับก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้ตัวนี้ จบไปเรื่องแมกกาซีนนะครับ การทำสงทำสีอะไรก็ประมาณนั้นแหละที่พี่น้องเรารู้ๆกันอยู่ นะครับ อ่ะโอเคแล้วก็มาดูตรงกล่องนะครับสำหรับกล่อง ซิก พี สามหกห้า เนี่ย ผิดพลาดไม่ได้นะพี่น้อง เนี่ย ตรงเนี้ย นะครับเวลาเปิดอ่ะ เปิดขึ้นมาเนี่ย สมมุติเราเปิดสองข้างอย่างเงี้ย เราจะต้อง อันนี้มันขึ้นมาละต้องต้องง้างออกมาอย่างนี้ก่อนนะ เนี่ยถึงจะเปิดได้ นะครับไม่ใช่ว่าบางคน บางคนดันปุ๊บ แล้วงัดเลยงัดขึ้นมาอย่างเงี้ยก็คือหักเลยนะครับกล่องมันก็จะมีปัญหาแค่นี้ นอกนั้นอย่างอื่นอุปกรณ์ที่เขาให้มาในกล่องก็โอเคนะไม่มีไม่มีปัญหาอะไร ก็ก็จบเรียบร้อยดีทุกอย่างนะครับกล่องก็เล็กเล็กกระทัดรัดเท่ากับขนาดอาวุธปืนกำลังดี นะครับสำหรับสายอาวุธปืนของเขาก็ก็ปกติเรื่องนี้นะครับอ่ะเรื่องกล่องจบไปนะครับผมผมเก็บกล่องก่อน อ่ะส่วนเรื่องเดี๋ยวเรียกแม็กอันนี้ไว้แล้วกันนะครับเรามาคุยกันที่ที่แม็กอันนี้อ่า แม็กสีถลอกง่าย ถลอกง่ายมากนะครับแล้วก็ผมทำสีมาหลายรอบแล้วจนสุดท้ายเอาแม็กอันนี้ แม็กอันนี้เนี่ย แม็กอันนี้นะครับ ผมสุดท้ายผมรมดำนะเป็นรมดำร้อน เนี่ยนะครับจนเป็นรมดำร้อน ก็ก็คิดว่าจบแล้วล่ะก็เหมือนผิวเดิมเลยส่วนอันเนี้ยผมทำสีเป็น เป็นดำเงา เนี่ยนะครับอันนี้เป็นดำเงา ก็ โอเคผมแยกแม็กอันนี้ไว้เพราะว่ามันมีลูกนะ ส่วนดูที่ตัวปืน ผมเคลียร์อีกรอบหนึ่ง นะครับดูที่ตัวปืน ตัวปืน สำหรับเฟรมเดิม เอาปัญหาที่เฟรมเดิมก่อนเฟรมเดิมนี่เป็นรอยง่ายมาก เนี่ยดูนะผมขีดอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นรอยละ เนี่ยเป็นรอยแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ยขีดอย่างนี้เป็นรอยละแต่ก็ใช้ไปใช้ไปมันก็จะหายเองนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ แล้วก็ความ ความอะไรนะคือเฟรมเดิมอะผมว่ามันเนื้อมันไม่ได้อย่างแรงเลยเพราะว่าตอนที่ผมใส่เฟรมเดิมเนี่ย ทางตัว เอฟ ซี ยู กับเฟรมเดิมอะ มันจะขยับ ขยับมาแบบนี้ได้เลย นะครับแล้วก็ ปืนครั้งที่แล้วของ ของ พี่น้องเราที่มาให้ผมใส่สปริงลดน้ำหนักอ่ะอันนั้นคือยังไม่เคยยิงเลย นะครับไม่เคยยิงเลยก็คอนแล้วอ่ะก็คอนคอนแบบระยะเท่าผมเลยแล้วก็ของทุกคน เป็นหมดทุกคนเท่าที่ผมฟังฟังนะบางคนไม่เป็นมาจากมาจากโรงงานแต่มาเป็นเอาหลังยิงนะครับหลังยิงหลังทดสอบไปกล่องสองกล่องอะไรเงี้ยก็จะเป็นอย่างของผมตอนแรกแน่นมาจากจากโรงงานแน่นมาเลยนะครับจากฟิกเทค ไปรับอาวุธปืนมาแน่นแน่นมาเลยแต่พอมายิงไปแล้วเนี่ยสักสองกล่อง อ่ะสองกล่องประมาณสองกล่องเป็นก็จะคอนละผมก็โทรไปถามฟิกเทคฟิกเทคเขาบอกว่า คือปกติครับอ่าเหมือนรถได้ได้ run-in อ่ะโอเคผมก็พูดอะไรไม่ออก นะครับก็จบไปผมก็เลยเปลี่ยนเฟรมไปก็จบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่ามันสั้น เนี่ยนะครับตัวเฟรมมันสั้น มันสั้นแล้วเนี่ยต้องใส่แม็กสิบสองเพื่อที่ จะลองนิ้วก้อยเพื่อที่จะจับถือให้มันถนัดขึ้น แบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็นตัวมันเองก็จะเหมือนอารมณ์ประมาณดัดจริตยิงอ่ะพี่น้องนึกออกปะถ้าเกิดถ้าใส่แม็กสิบอ่ะ เนี่ยก็จะอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนดัดจริตยิงนิดนึงอ่ะอย่างเงี้ย นะครับวันนี้เปลี่ยนมุมกล้องใหม่นะตากล้องเราก็ไม่ค่อยจะทำงานด้วย นั่งเล่นเกมอยู่ อ่า อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับเรื่องเรื่องเฟรมจบไปผมเปลี่ยนเฟรมก็คือจบนะครับไม่มีปัญหาอะไร คราวนี้มาดูที่เรื่องปืน เรื่องปืนอย่างแรกเลยคือ สี สไลด์เป็นสแตนเลสนะโอเคดีเลยทุกอย่างโอเคดีเลยสไลด์เป็นสแตนเลสแต่สีอ่ะสีทำมาค่อนข้างจะบอบบางมาก ไม่งั้นผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมานั่ง ทำเป็น ปัดเงา มาขัดเป็นสีขาว อยู่นะครับเพราะว่าถ้าเกิดถ้าถ้าไม่งั้นเนี่ย ตรงนี้มันถลอกหมดพี่น้องเวลาใส่ซองอ่ะใส่ซองที่เป็นโพลิเมอร์ใส่ซองพวกนอกอ่ะของเขาอ่ะ ถลอกแน่นอน เนี่ยนะครับเวลาใส่เข้าใส่ออกเงี้ย ถลอกแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยอ่ะไม่ต้องใส่ซองก็ได้ตอนนั้นผมผมไม่ค่อยได้ได้ได้ใส่ซองอ่าโพลิเมอร์เท่าไหร่ผมขึ้นลำแบบนี้ เนี่ยนะครับขึ้นลำแบบเนี้ย เพื่อเพื่อเช็ค นะครับแล้วก็เวลาเราเช็คก็ขึ้นลำอย่างเงี้ย มือไปโดน ถลอกละเนี่ยพอขึ้นลำอย่างเงี้ย ถลอกละนะครับ ไม่ได้ ส่วนอย่างอื่นอืมผมถอดปืนให้ดูก่อน เอฟ ซี ยู ดี นะครับ เอฟ ซี ยู ดี เอฟ ซี ยู นี่คือแบบว่าโอ้โหผมว่า ยอดเยี่ยมกว่าปืนหลายๆบางแบรนด์เลยดีกว่านะครับตัว เอฟ ซี ยู ดี แล้วก็มันสามารถเปลี่ยนได้เขาก็เลยไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่มั้งผมคิดว่าเรื่องเรื่องตัวเฟรมโพลิเมอร์ของเขาอะนะครับ กายเกยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งของเดิมมันก็ มันก็โอเคอยู่ แล้วก็ส่วนชุดลำกล้องลำกล้อง ใช้ได้ครับ สมอล็อกเข็ม กั้นเข็มแทงชนวนอะไรเรียบร้อยปกติทุกอย่างนะครับเรียบร้อยดีแล้วก็ สมมุติว่า เวลาเราขึ้นขึ้นลำแล้วพี่น้อง ขึ้นลำแล้วเนี่ย ไกมันอยู่เท่าเดิม อันนี้ผมเหนี่ยวก่อน เนี่ยนะครับไกมันอยู่เท่านี้ ไกมันอยู่เท่าเดิม ก็สมมุติว่าถ้าเราขึ้นลำ ขึ้นลำนะ มันก็อยู่เท่านี้ เราไม่สามารถ ดูจากไกได้เลยว่า มันขึ้นลำแล้วหรือยังไม่ขึ้นลำ ถ้าเป็นบางยี่ห้อ เวลาไม่ขึ้นลำอ่ะผมขออนุญาตยิงทิ้งก่อน บางยี่ห้อไม่ขึ้นลำไกจะอยู่สั้น อยู่อย่างนี้เลยนะครับอยู่ชิดโครงเลยแต่ถ้าขึ้นลำแล้วอ่ะ มันจะออกมานะครับ ก็ ก็ผมว่ามัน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 ก็ดูแบบเบื้องต้นก็ง่ายดีแต่อันเนี้ยขึ้นลำไม่ขึ้นลำ เท่ากันเลย เนี่ยนะครับเท่ากันเลย ไม่ไม่ไม่แล้วก็มันจะมีจังหวะช่วงฟรี ช่วงฟรีอยู่แล้วนะครับ ของรุ่นนี้ตามปกติของเขาอ่ะ เนี่ยก็ช่วงฟรีอยู่แล้ว ก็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 เป็นปกติ แต่แต่มันก็เช็คได้โดยการ มันจะมี มี indicator ดูอยู่ตรงนี้นะครับว่าว่าใส่ลูกไม่ใส่ลูกสมมุติผมใส่ลูก dummy นะ ใส่ลูก dummy นะครับตรงเนี้ยมันจะเห็นอยู่เห็นฐานลูกอยู่ เนี่ยนะครับแล้วก็ ตัวขอล้างปลอกมันจะเสมอกับตัวปืน เนี่ยนะครับมันเสมอกับตัวปืน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสมมุติว่าถ้าขึ้นลำแล้ว safe ได้ อันนี้คือวิธีเช็คเลยสำหรับสำหรับปืนมี safe นะครับสำหรับ p สามหกห้า ตัวที่มี safe ก็คือ ขึ้นลำแล้ว safe ได้นะครับ อ ขออนุญาตยิงทิ้ง ถ้าเกิดถ้าไม่ขึ้นลำ safe ไม่ได้ เนี่ยนะครับ safe ไม่ได้ อ่ะอันอันนี้ผมก็ว่าดี นะครับ แล้วแต่จริตของคนนะว่าใครจะมองดีหรือไม่ดีอะไรยังไง ก็ส่วนตัวผมผมก็มองว่า ข้อดีเราพูดไปเยอะแล้วนะครับวันนี้เรามาคุยกันเรื่องข้อข้อเสียที่ผมพอจะนึกออกนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดถ้าสมมุติว่าปืนเรารับมาเนี่ยบางคนเขาจะเป็น ตัว safe ตัวเนี้ยมันจะห่างขึ้นมาซึ่งซึ่งผมเคยทำไว้สำหรับคลิปที่แล้วแล้วนะครับว่า ตัว safe ตัวเนี้ยข้างเนี้ยสำหรับข้างเนี้ย ข้างขวาข้างขวาของเรานะครับจะห่างขึ้นมา แต่ของผมไม่เป็น ก็ก็เหมือนเป็นล็อตหลังๆแล้วล่ะก็แก้ไขมาก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรผมขออนุญาตลูก dummy ออกก่อน อ่ะ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมมองเห็น ส่วนเรื่องคนที่เขาบอกว่า Subcompact Subcompact จะต้องใช้งานสำหรับ สำหรับ พกซ่อนอย่างเดียว ก็ผมผมเคยดูคลิปของอาจารย์ท่านหนึ่งท่านก็มีสนามยิงปืนด้วยอะไรด้วยนะครับท่านก็บอกว่า จริงๆอ่ะถ้าเวลาเกิดเหตุเนี่ยในระยะการที่เกิดเหตุเนี่ยมันไม่เกินกี่นาทีหรอกมันไม่ได้ใช้อะไรมากมายขนาดนั้นสำหรับปกป้องชีวิตและทรัพย์สินนะหรือปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะครับ แล้วก็ระยะการยิง ระยะการยิงมันก็ไม่ได้มากมายอะไรมากมายนะไม่ไม่ได้เกินแบบว่า ยี่สิบสามสิบ เมตรอะไรอย่างนั้นนะถ้าอย่างนั้นก็ไรเฟิลเถอะพี่น้อง นะครับก็ ระยะต่อสู้ มันก็อยู่ในระยะประมาณเจ็ดเมตรถึงสิบเมตรห้าเมตรถึงสิบเมตรแค่นั้นเองไม่ไม่ได้ไกลไปกว่านั้นผมก็มองว่า subcompact เอาอยู่และจากที่ทดสอบนะเดี๋ยวเร็วๆนี้อาจจะผมอาจจะมีทดสอบยี่สิบห้าเมตร อ่า สิบวิห้านัดแบบแบบแบบที่ชาวบ้านเขาทำกันเขาไม่ได้ไม่ได้มาไอ้นี่ผมหรอก แต่ว่าไม่ได้มาเหมือนกับว่าให้บอกต่อส่งต่อให้ผมทำหรอกแต่ว่าผมอยากลองลองทำเองด้วยสามหกห้านะครับว่า ว่ามันจะ ได้แค่ไหนอะไรยังไง เท่าที่ผมไปซ้อมๆมานะก็ในระยะผมยิงสิบเมตรตลอดสิบเมตรตลอดเนี่ยก็โอเคนะไม่มีปัญหาอะไร ก็ปกติดีก็ก็ก็เข้าตามตามตามระยะเลยครับ ไม่หลุดวงดำ นะครับแต่ว่าเป็นการยิงปั้นเป้านะแล้วก็ แล้วก็ยิงต่อสู้ยิงเร็ว ยิงเร็วเหมือนกับว่ายิงสองนัดสามนัดอะไรเงี้ยชักขึ้นมาแล้วยิงยิงรัวเลย double tap อะไรประมาณนั้นนะครับ ยิงยิงซ้อนเลยก็ ก็อยู่ในเป้าตัวคนนะ อ่าก็อยู่ในอยู่ในรูปตัวคนก็คืออยู่ในตำแหน่งต่อเต่าทั้งหมด ก็ไม่หลุดครูฝึกบอกว่าโอเคคะแนนก็ ถ้าเป็นถ้าลงแข่งก็ได้คะแนนอยู่ไม่ไม่ไม่น่ามีปัญหาอะไรอันนั้นคือในระยะ สิบเมตรนะ ก็โอเคก็ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร อ่าส่วนเรื่องอื่น เรื่องอื่นเรื่องเลือกลูก เลือกลูกผมผมมองว่าไม่ได้เลือกนะเพราะว่า จากที่ผมลองลองมา อ่าแต่ผมลองเป็นลูกนอกนะเป็นลูกนอกทั้งหมดนะครับ ลูกไทยผมลองแค่ลูกซ้อม อ่าเป็นลูก แอล อาร์ เอ็น นะครับของ เอ็น อาร์ ซี อย่างเดียวเท่านั้น อ่า เนี่ยนะครับ ลองเป็นของ เอ็น อาร์ ซี อย่างเดียว ก็ อย่างที่ผมพูดไปในคลิปนู้นว่า อันนี้เป็นเป็นหัวดำนะ แล้วก็ปลอกทองเหลือง ผมพูดไปในคลิปนู้นว่า มีอยู่สองแม็กก็คือแม็กหนึ่ง ในลูกหนึ่งในแม็กนั้น ไม่ลั่น แต่พอเรา เราขึ้น ขึ้น reset ไกใหม่ แล้วก็ยิง มันก็ลั่นปกติ แล้วก็มีอีกแม็กหนึ่งที่ สไลด์ไม่ค้าง ผมก็คิดว่าปืนผมเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจากที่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 ลองที่เป็นลูกนอกหมดเลยนะก็โอ้ยลูกนอกผมลองหลายยี่ห้อนะแล้วก็ แล้วก็ลองหลายหลายหลายเกณฑ์มาก ร้อยยี่สิบสี่ ร้อยสามสิบห้า ร้อยสี่สิบกว่าร้อยสิบห้า <coughs> คือลองหมดพี่น้อง มันก็ไม่เคยติดขัดอะไรแล้วก็สไลด์ก็ค้างปกติยิ่งเดิมๆเลยนะถ้าเป็นลูกซิกของเขาอ่ะที่ที่เขาขายตอนตอนเราซื้อปืนมา อันนั้นอ่ะโอเคเลยร้อยสิบห้าเกณฑ์นะครับลูกซิกซาวเออร์ อันนั้นนะลูกอันนั้นนะผมว่า ผมว่าจบเลย นะครับไม่น่ามีปัญหาอะไรเลยสำหรับซิกซาวเออร์นะครับที่เป็นลูกเขา ที่ขายมาตอนตอน ตอนที่ซื้อมา ตอนที่ไปรับปืนนะครับ แต่มันก็ถูกนะลูกนอกกล่อง หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ ถูกมากห้าสิบลูกนะครับลูกลูกอเมริกาด้วย นะครับก็ก็ก็ถือว่าโอเค เนาะก็จะประมาณนี้ก็เนาะวันนี้ผมคิดเท่านี้แล้วกันผมคิดได้เท่านี้ ก็อย่างไอ้เรื่องที่เรื่องที่ผมบอกว่าต่างๆนานาที่ที่ข้อเสียของมันเนี่ย ถ้าเกิดถ้าจริงๆแล้วอ่ะคือมันแก้ไขได้หมดทุกอย่างเฟรมไม่ดีเปลี่ยนเฟรมวิลสันมาจบเลยนะขีดเขิดไม่เป็นไรไม่เป็นรอยนะครับ ปุ่มปลดแม็กไม่มีปัญหาแต่ผมเสลอเปลี่ยนเองอะแค่นั้นแหละ นะครับแล้วก็คืออยากไหนๆแต่งแล้วก็อยากให้มันแบบเออนิดนึงอะไรเงี้ยส่วนเรื่องไกจริงๆอะไกโค้งมันก็เข้ามือดีนะ ไกโค้งของเดิมอะมันก็เข้ามือดีนะผมก็อยากเปลี่ยนแหละอยากเปลี่ยนเรื่องของเรื่องคืออยากเปลี่ยน แล้วก็ไอ้เรื่อง อ่าเรื่องสปริงลดน้ำหนักอะไรที่ผมทำให้มันลดลงเหลือเหลือของผมตอนนี้มันสองปอนด์กว่านะครับเหลือแค่สองปอนด์กว่าก็ ก็มันมันก็มีผลกับการยิงไง คือผมยิงแล้วมันมันจริงๆปรับตัวเองให้มันเข้ากับปืนก็ได้นะครับไม่ต้องปรับปืนให้มันเข้ากับตัวเองแต่ผมก็ปรับไงเพื่อที่ว่าเอาโอเคไหนๆไหนๆก็ไหนๆก็เลยทำให้กลายเป็นเบาลง นะครับตอนนี้ก็เหลือสองปอนด์กว่าแค่นั้น สองปอนด์กว่าเกือบเกือบสาม แค่นั้นนะครับก็ผมว่าใครชอบไม่ชอบอยู่ที่จริตคนนะ ถ้าจะจะคิดว่า โอเคมันก็มีหลายๆคนที่แบบว่าที่เป็นเซียนเซียนปืนแต่ว่าไม่ได้เล่นปืนเยอะนึกออกไหมพี่น้องเซียนปืนแต่ไม่เล่นปืนเยอะ จับมาบ้างบางครั้งอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วก็มาพูดเลยบอกว่าปืนมันถูกมันไม่ดีหรอกนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่ามันมันระดับ Sig Sauer มันจะไม่ดียังไง ก็ข้อเสียผมมีแค่นี้เท่าเท่าที่โตผมเจอนะส่วนศูนย์ในไซส์ ดับบอร์ดผมยังไม่เจอนะครับ ผมรับปืนมานี่ก็ เกือบเกือบปีละ แล้วก็พกทุกวัน พกทุกวันทำงานนะครับทำงานพกทุกวัน พกในพกนอกแล้วแต่แล้วแต่ภารกิจนะครับก็ก็ก็คือพกทุกวัน ผมก็โอเคนะผมไม่มีปัญหาอะไร นะครับส่วนเรื่องอย่างอื่นเนี่ยก็ แล้วผมก็ว่ามันดูแลง่ายนะมันดูแลง่ายกว่าปืนปืนที่เป็นเป็นเหล็กทั้งกระบอกที่ที่ที่ผมเคยมีแล้วก็พี่น้องเคยไหมแบบว่าสมมติว่าใช้ไปเรื่อยๆแล้วมันจะรู้สึกว่า เกะกะแล้วอะแบบโอ้โหเป็นภาระเว้ย มันบางทีมันร้อนบางทีมันเหนื่อยเราไม่ไม่อยากจะแบบว่า อยากจะโยนปืนทิ้งอะไรประมาณนั้นอ่ะ แต่ว่าถ้าเกิดถ้าอันนี้คือเป็นตัวเล็กนะครับมันก็มันก็ยังพกได้แล้วก็มันก็ยังใช้ระงับเหตุได้เวลาถ้ามีเหตุจำเป็นจริงๆอะนะ ส่วนถ้าเกิดถ้าผมไปพกกระบอกเก่าที่มันเป็นห้านิ้วเนี่ย คง คงไม่ได้ไปไหนนะครับตรงถึงเวลานั้นด้วยคงน่าจะมีการโยนทิ้งกันบ้างนะครับก็ ก็โอเคผมว่า สำหรับ พี สามหกห้า ข้อดีข้อเสียก็ประมาณนี้ที่ข้อเสียวันนี้ที่ผมพูดไปหลายๆข้อผมว่าพี่น้องเราเจอกันแน่ๆนะครับ แต่มันก็มีทางแก้ไขสุดท้ายก็แล้วแต่จริตคนนะว่า ชอบแบบไหนยังไง ผมไม่ได้คลิปนี้ผมไม่ได้มาอวย นะครับคลิปนี้ผมมาพูดถึงเรื่องข้อเสียเท่าที่ผมเคยเจอมานะ สำหรับสำหรับ พี สามหกห้า แล้วก็กระบอกอื่นด้วยที่ ที่ได้สัมผัสมา ก็ประมาณนี้ก็แล้วแต่เลือกครับตอนนี้นะณวันนี้นะวันที่สิบเอ็ด สิงหาคมณวันนี้วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ สองห้าหกเจ็ด ผมกดเข้าไปดูเมื่อประมาณวันศุกร์ มันเหลืออยู่แค่ประมาณ ไม่ถึงพันกระบอกแล้วนะ ผมมั่นใจนะว่าคนที่มีสิทธิ์ซื้อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องซื้ออยู่ละ นะครับดีไม่ดีอะไรยังไงก็ แล้วก็ทางทางบริษัททางผู้ผลิตเขาพูดเลยว่าถ้าใครไม่ชอบไปขายคืนเขาได้นะ ในราคา สามหมื่น กว่าบาทด้วยนะเขาบอกอย่างนี้เลยนะ ผมได้ข่าวมาว่างั้น อ่ะก็ถ้าเกิดถ้าซื้อมาไม่ชอบก็ไปขายคืนเขาครับ แต่ว่าสำสำหรับผมผมผม ผมโอเค นะครับกับปัญหา คือปืนทุกรุ่นทุกยี่ห้อมันมันมันมีปัญหาหมดแหละแม้กระทั่งแบบ เจ้าดังๆเลย วันนั้นก็เจอปัญหาอยู่หลายๆอย่างเหมือนกัน ก็ ก็ลองตัดสินใจเอานะครับส่วนข้อเสียเท่าที่ผมบอกเนี่ย ก็เจอมาแบบนี้ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะแบบว่าน่าจะอพอแก้ไขได้ก็แก้ไขไปแล้วกันนะครับ อ้าวโอเค คลิปนี้ประมาณนี้ครับส่วนคลิปหน้าเดี๋ยวอ่าอ่าไม่ใช่คลิปหน้าเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีรีวิวซอง อ่าขายเด็กนะครับ ก็ จากที่ผมบอกว่าผมไม่ชอบซองขายเด็ก เดี๋ยวรีวิวกันแล้วก็ มาดูว่าข้อดีข้อเสียอะไรยังไงแล้วก็ส่วนที่ผมไม่ชอบมันจะมีปัญหาหรือเปล่ามันจะเป็นปัญหาใหญ่โตไหม สำหรับซองขายเด็กนะครับ ก็โอเคประมาณนี้ละกันนะครับขอบคุณมากๆครับจาก Freedom gun thailand Channel ครับ